สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มแซ่บหางหมูกับขาหมูรวมกัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก มะนาวผักชีใบเลื่อย
ตอนนี้เราลืมหอมแดงครับ เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะครับ
ชมกัน เดินดินกินเที่ยว มีเพิ่มมาก็มะขามเปียกมะขามเปียกด้วยนะครับท่านผู้ชม
ลืมหอมแดงเดี๋ยวเราใส่ทีหลังครับ
แล้วก็เราจะใส่
นี่คือข้าวคั่วนะครับ
ข้าวคั่วพริกแห้งคั่วไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ครับอันนี้เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับท่านผู้ชมเราจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก็นี่เลยมะขามเปียก
และใบมะกรูด
ใส่ไปเยอะหอม
ตอนนี้เราลืมหัวหอมนะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่ทีหลังนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เราเอาไปต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมต้มจนเปื่อยแล้วนะครับมีหางหมูแล้วก็มีขาหมูเราจะต้มแซ่บรวมกันเลยน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดใส่ไปเลย
ไอ้นี่เป็นอะไรวะ
เดือดเราก็ใส่ตอนนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงก่อนก็มีรสดีครับท่านผู้ชมใส่ไปเลยชูรส
โอ้ยนอนประมาณ
น้ำปลาครับท่านผู้ชม
แต่เมื่อคืนโชคดีนอนง่ายดีใจที่ไหน
แค่นี้ก่อน
เหรอ
อารมณ์ดีก็เมื่อเย็นเนี่ย
เออเมื่อวานนี้ลมณ์ดีเว้ย ตะวันนอนง่ายเหรอเมื่อคืนเนี้ย
หมดถึงหมอนก็ดีใจแล้วมันหลับได้โอ้
อุ้ยเมื่อวานมันไม่ได้
ท่านผู้ชมครับลืมหอมนี่เอาหอมใส่ก่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> เกือบลืมใส่หอมเดือดแล้วก็ใส่พริกลงไปก่อนแล้วก็บีบมะนาว
แล้วก็บีบมะนาวตามลงไปอีกนะครับ
ชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงเอาเลยนะครับ
ไว้ได้
ใส่เลยข้าวคั่ว จะได้นัวนัว ท่านผู้ชม เราไม่มีพริกขั่วแล้วก็ใส่นี่
ใส่ได้เลยนะ
นี่หนึ่งช้อน พริกผงของเรานี่แหละ นะรสชาติ หอมกลิ่นข้าวคั่วมาก ดูครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่นี่เลยครับ ผักชีใบเลื่อย
ไหม
เบาไฟสักนิด นี่ท่านผู้ชมเป็นไง น่ากินไหมล่ะท่านผู้ชม
แม่
นี่ ท่านผู้ชมมาดู ต้มแซ่บหางหมู กับขาหมูรวมกัน เป็นไงท่านผู้ชม
แกงอะไรอ่ะ
ต้มแซ่บหางหมูจ้ะ
อุ้ยกินไม่ได้หรอกหางหมูขอสักถ้วยได้ไหมจ๊ะ
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
ช่วยยายควร ตาตามมันควรนะตอนนี้
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลย
หน้ามันควรเลยตอนนี้
ทำไมล่ะรู้จักกันมาก่อนไหมล่ะเราเนี่ย
ตักใส่ถ้วยเลย
แล้วก็ชอบเสียงดังด้วยเนาะ
เราชอบคุย
ทั้งหางทั้งขา
อะไร ไปขายของดิขายของยังไง ลุกขึ้นนะ คุยงานเลยเดี๋ยวงานได้
มาได้ยินนะเอกคุยกับพี่ดิมก็มองคุยกันมองก็มองคนละคนคุยกันนะ
แต่ดูตามซะแน่นเลยทีเนี้ย ตาละพ่อ เขาจำแน่นเปี้ยเลย
ลืมบอก จับไว้จับไว้คุยก่อน
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
ปล่อยมือ มันยิ่งจำเอาไว้พอหนูไปมันยิ่งจำ
เป็นไงครับท่านผู้ชม
แน่นเลย
เอออยู่นี่นะ
ต้มแซ่บหางหมูและขาหมูพร้อมกัน
ปล่อยเขา
ขี้เหร่ ไอ้คนขี้เหร่เนี่ย ไปแล้วนะยายพวน จะส่องลูก
แซ่บๆครับท่านผู้ชม
จับแน่นเลยไม่น่าเลย โอ้ย จับแน่นเลย
แล้วก็มองป้าทำไม
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
ไป